สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้มีจิตวิญญาณแห่งนักรบ และเป็นผู้เปิดประตูบานแรกแห่งจักรราศีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของการเปิดผ้าม่านแห่งฟ้า ไขรหัสลับแห่งจักรวาล ต้อนรับเดือนแห่งความรักที่ร้อนแรงดั่งไฟบรรลัยกัลป์ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ถึงคิวของพี่ใหญ่แห่งจักรราศีผู้เป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง ผู้ที่มีไฟในหัวใจลุกโชนตลอดกาล นั่นคือท่านที่เกิดในราศีเมษหรือท่านที่มีลัคนาสถิตราศีเมษและผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ พี่น้องชาวราศีเมษครับ ขอให้ท่านตั้งสติ รวบรวมสมาธิ และฟังเสียงของผมให้ดี เพราะเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ไม่ใช่เดือนแห่งความรักหวานแหววสีชมพูสำหรับท่าน แต่มันคือสมรภูมิแห่งเกียรติยศ และการช่วงชิงความสำเร็จ ในทางโหราศาสตร์ ดาวอังคาร เทพเจ้าแห่งสงคราม ซึ่งเป็นดาวตนุลัคนา หรือดาวประจำตัวของท่านกำลังโคจรด้วยกำลังที่ร้อนแรง ส่งผลให้ธาตุไฟในตัวท่านกำเริบ ผสมโรงกับดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวที่กำลังจะย้ายจากเรือนกัมมะ หรือการงาน เข้าสู่เรือนลาภะ หรือโชคลาภในช่วงกลางเดือน นี่คือสัญญาณเตือนจากฟากฟ้าว่าพญาราชสีห์ที่เคยซุ่มเงียบ จะต้องกระโจนออกล่าเหยื่อ ท่านจะรู้สึกอยู่ไม่ติดที่ พลังงานล้นเหลือ ความทะเยอทะยานจะพุ่งทะลุประหลอด ท่านพร้อมจะชนกับทุกปัญหา ไม่ว่าหน้าอินหน้าพรหม แต่ช้าก่อนครับ ในความห้าวหาญนั้นมีหลุมพรางของความใจร้อนซ่อนอยู่ เดือนนี้ท่านต้องระวังการตัดสินใจที่เร็วเกินไป จะนำมาซึ่งความเสียใจภายหลัง มาเปิดดวงดูกันที่ เรื่องการงานและภาระหน้าที่ เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ ชาวเมษเตรียมดัวรับบท The General หรือแม่ทัพหน้าผู้เกรียงไกรได้เลยครับ ดาวกัมมะ หรือการงานของท่าน คือดาวเสาร์ ดาวกัมมะ ซึ่งโคจรอยู่ในมุมที่ต้องแบกรับภาระหนัก เดือนนี้งานของท่านจะมีลักษณะ งานเร่งด่วน งานแก้ปัญหา และงานที่ต้องใช้อำนาจตัดสินใจเด็ดขาด ในช่วงต้นเดือน ท่านจะเจอกับสภาวะงานล้นมือ หรือลูกน้องบริวารทำไม่ได้ดั่งใจ จนท่านต้องลงไปลุยเอง ท่านจะรู้สึกหงุดหงิดที่คนรอบข้างทำงานช้าไม่ทันใจท่าน แต่พอผ่านกลางเดือนไปแล้ว เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนลาภะ ความสำเร็จจะถาโถมเข้ามา โปรเจกต์ที่ท่านทุ่มเททำมาเลือดตาแทบกระเด็น จะเริ่มออกดอกออกผล ท่านจะได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับคำชมเชยจากผู้ใหญ่ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานในสายของข้าราชการทหารตำรวจ วิศวกร ผู้รับเหมาก่อสร้าง และงานที่เกี่ยวกับความร้อนหรือเครื่องจักร ดวงท่านจะรุ่งโรจน์โชติช่วงเลยครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือศัตรูในที่ลับ ความโดดเด่นของท่านจะไปแทงตาคนอื่น จะมีคนคอยเลื่อยขาเก้าอี้ หรือนินทาว่าร้าย ขอให้ท่านทำตัวเป็นทองคำที่ไม่กลัวไฟ ยิ่งโดนเผายิ่งสุกสกาว อย่าไปต่อล้อต่อเถียง ให้เอาผลงานตบหน้าคนขี้อิจฉา แล้วเดินหน้าต่ออย่างสง่างามครับ ต่อกันที่เรื่องปากท้อง การเงินและโชคลาภ เรื่องเงินของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ผมขอนิยามสั้นๆว่า หาเงินเก่งดังเสกได้ แต่ใช้อารมณ์จ่ายดังพายุ เมื่อดาวอาทิตย์และดาวพุธส่งกระแสถึงเรือนโชคลาภ กระแสเงินสดจะไหลเข้ามาเร็วและแรงมาก ท่านมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนจากโบนัส งานพิเศษ ค่าคอมมิชชั่น หรือกำไรจากการลงทุนระยะสั้นท่านจะมีความรู้สึกว่าเงินหาง่าย ซึ่งเป็นเรื่องจริงสำหรับเดือนนี้ แต่จุดตายของชาวเมษคือ ความใจใหญ่และของมันต้องมี เดือนนี้ท่านเห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด โดยเฉพาะยานพาหนะ อุปกรณ์แต่งรถ หรืออุปกรณ์ออกกำลังกาย ท่านพร้อมจะควักเงินก้อนใหญ่เพื่อซื้อความสุขชั่วคราว และที่น่าห่วงคือการให้คนยืมเงิน ด้วยความที่ท่านเป็นคนรักพวกพ้อง ใครมาขอความช่วยเหลือ ท่านก็อดไม่ได้ที่จะควักให้ คำเตือนครับ เดือนนี้ดวงดาวบอกว่า เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด เงินที่ให้ยืมไป มีโอกาสได้คืนยากมาก หรือได้คืนก็ช้าจนท่านลืม ให้ระวังกระเป๋ารั่วเพราะความใจดีของตัวเองนะครับ สำหรับนักเสี่ยงโชคและนักล่ารางวัล ฟังทางนี้ครับ เดือนนี้โชคลาภของท่านมาจากการแข่งขันและความเร็ว ชาวราศีเมษธาตุไฟ พลังโชคลาภสถิตอยู่กับสิ่งที่เคลื่อนที่เร็วๆ ตัวเลขนำโชคจะซ่อนอยู่ในเลขทะเบียนรถของท่านเอง เลขรถแข่งที่ท่านชอบ หรือลำดับที่ของการแข่งขันกีฬาทีมโปรด และหากท่านฝันเห็นไฟไหม้ การต่อสู้ หรืออาวุธมีคม อย่าเพิ่งตกใจครับ นั่นคือนิมิตหมายแห่งการชนะศัตรูและได้รับ เลขมงคลสำหรับชาวราศีเมษเดือนนี้คือ สาม หนึ่ง เก้า และ แปด ทิศทางรับทรัพย์คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เวลาจะเสี่ยงโชค ให้หาซื้อสลากกับคนขายที่ดูทะมัดทะแมง พูดจาฉะฉาน หรือใส่เสื้อสีแดง จะช่วยเสริมพลังดวงให้แข็งแกร่งครับ เรื่องของหัวใจ ความรักและความสัมพันธ์ ความรักของชาวราศีเมษในเดือนแห่งความรัก เปรียบเสมือนพริกกับเกลือที่รสจัดจ้าน คนมีคู่ระวังอารมณ์ร้อนจะเผาเรือนหอ ด้วยอิทธิพลของดาวอังคาร ท่านจะหงุดหงิดง่าย ใครทำอะไรไม่ทันใจก็พานโมโห รวมถึงคนรักของท่านด้วย เดือนนี้ท่านอาจจะเผลอพูดจาขวานผ่าซาก หรือใช้คำพูดที่รุนแรงทำร้ายจิตใจแฟน เรื่องเล็กเท่ามดจะกลายเป็นช้างได้ทันที และระวังเรื่องความหึงหวง ชาวราศีเมษหวงของรักมาก แค่แฟนมองคนอื่น หรือคุยไลน์นานผิดปกติ ท่านก็พร้อมจะระเบิดลง ทางแก้คือให้ชวนแฟนไปทำกิจกรรมที่ใช้พลังงานเยอะๆ เช่น ออกกำลังกาย ตีแบด หรือไปเที่ยวแบบ adventure เพื่อระบายพลังงานส่วนเกิน แล้วความรักจะเปลี่ยนจากรุนแรงเป็นเร่าร้อนในทางที่ดีแทนครับ ส่วนคนโสด เตรียมตัวพบรักแบบสายฟ้าแลบ ท่านมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจอย่างแรงแบบ Love at First Sight เขาหรือเธอคนนี้จะเข้ามาแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัว อาจจะเจอกันในยิม สนามกีฬา หรือในขณะที่ท่านกำลังรีบเร่ง คนคนนี้จะมีลักษณะมั่นใจในตัวเองสูง หุ่นดี และมีความเป็นลิ่นนำ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เจอกัน พรุ่งนี้คบกัน แต่อย่าเพิ่งรีบเทหมดหน้าตักนะครับ เพราะไฟที่ลุกเร็วมักจะหมอดเร็ว ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ดูใจกันไปยาวๆดีกว่าครับ มาถึงจุดที่ต้องระวังที่สุด สุขภาพและเคราะห์กรรม ตามหลักโหราศาสตร์ ราศีเมษครองอวัยวะส่วนศีรษะ ใบหน้าและระบบเลือด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ดาวบาปประเคราะห์ส่งผลถึงศีรษะ ให้ระวังอาการปวดหัวไมเกรนขั้นรุนแรง ความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในตาแตก และอุบัติเหตุบริเวณใบหน้า ใครที่ชอบขับรถเร็ว ขี่มอเตอร์ไซค์ หรือทำงานเกี่ยวกับของมีคม เดือนนี้ต้องมีสติเป็นสองเท่า เลือดตกยางออกเป็นเรื่องง่ายสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ครับ อาจจะแค่มีดบาด หรือเดินชนประตูจนหัวโน และระวังอาการร้อนใน ร่างกายสะสมความร้อนไว้มาก ให้ดื่มน้ำเยอะๆ และลดของทอดของมัน ในมุมของเจ้ากรรมนายเวร เดือนนี้เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับการฆ่าฟันและการเบียดเบียนชีวิตในอดีตชาติกำลังมีกำลัง ท่านอาจจะรู้สึกใจร้อนรุม หงุดหงิดไม่มีสาเหตุ หรือฝันเห็นการต่อสู้ฆ่าฟัน นี่คือสัญญาณเตือนให้ท่านลดความก้าวร้าว วิธีแก้เคล็ดคือ ให้ท่านไปบริจาคโลหิต วิธีนี้คือการแก้เคล็ดดาวอังคารที่ดีที่สุด หรือถ้าบริจาคไม่ได้ ให้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือปล่อยปลาหน้าเขียง อานิสงส์นี้จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี แนวทางการเสริมดวงชะตารับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้ชาวราศีเมษเป็นผู้ชนะในทุกสมรภูมิชีวิต ผมมีเคล็ดลับมูเตลูมาฝากครับ การไหว้พระ เดือนนี้แนะนำให้ไปกราบสักการะศาลหลักเมืองประจำจังหวัด หรือพระบรมราชานุสาวรีย์บุรพมหากษัตริย์นักรบ เช่น สมเด็จพระนเรศวร พระเจ้าตากสิน ขอพรเรื่องชัยชนะ ความกล้าหาญและแคล้วคลาดปลอดภัย ของมงคลให้พกมีดหมอเล่มเล็กๆ หรือครุฑติดตัวไว้ จะช่วยข่มศัตรูหมู่มารและปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย สีมงคล สีที่ถูกโฉลกกับท่านในเดือนนี้คือ สีแดงเลือดหมู สีชมพูบานเย็น และสีทอง ใส่เสื้อผ้าโทนนี้ไปทำงาน หรือไปเจรจา จะช่วยเพิ่มพลังอำนาจ บารมี และกระตุ้นความสำเร็จ ท่านผู้ฟังชาวราศีเมษที่เคารพรักทุกท่านครับ สิ่งที่ผมได้พยากรณ์ไปทั้งหมดนี้ คือรหัสลับจากฟากฟ้าที่ส่งตรงถึงท่าน ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันคือแผนที่เดินทัพที่บอกว่าท่านควรจะรุกเมื่อไหร่ และควรจะรับเมื่อไหร่ แต่อยากให้ท่านจดจำสัจธรรมข้อนี้ไว้เสมอว่า แม่ทัพที่เก่งกาจไม่ใช่คนที่ไม่เคยแพ้ แต่เป็นคนที่รู้จักวางแผน และมีสติในทุกย่างก้าว โหราศาสตร์เป็นเพียงแนวทางและสถิติ แต่คนที่จะกุมชะตาชีวิต และกำหนดผลแพ้ชนะ คือตัวท่านเองครับ คำทำนายนี้มีไว้เพื่อเตือนสติท่าน ให้ไม่ประมาทกับความใจร้อน และให้ท่านใช้ความกล้าหาญในทางที่ถูกควร หากดวงบอกว่ามีศัตรู ขอให้ท่านใช้ความดีชนะความชั่ว หากดวงบอกว่ารวย ขอให้ท่านรู้จักเก็บออม จงใช้พลังไฟอันแรงกล้าของชาวราศีเมษเป็นแสงสว่างนำทางไม่ใช่ไฟเผาทำลาย และเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมว่า คนทำดี ฟ้าดินย่อมคุ้มครอง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ชาวราศีเมษทุกท่าน แคล้วคลาดจากภัยอันตราย ชนะศัตรูหมู่มาร และประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ